สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพืชครับ ตัวนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ผมทำขึ้นมาสำหรับมือใหม่เลย ก็มีชื่อว่ามีหุ้นเมื่อพร้อมครับ เรามาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงทุนในหุ้นดีกว่านะครับ ผมก็จะมา ทำเป็นตอบคำถามแล้วกันเนาะเป็นคำถามที่มีความน่าสนใจมีประเด็น เดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกัน ซึ่งใน EP 1 เลยนะครับ ผมได้รับคำถามมาจากมือใหม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ เขาถามเข้ามาว่า หุ้นที่มีลูกเข้าตลาด นะยกตัวอย่างเช่น มีบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบริษัท A แล้วกัน ในบริษัท A เนี่ยไปลงทุนนะในบริษัทย่อยในบริษัทร่วมไปสร้างบริษัทลูกขึ้นมา ยกตัวอย่างว่าเป็น A เล็ก1นะครับเป็น A เล็ก2 A เล็ก3 A เล็ก4วันดีคืนดีบริษัทที่ไปลงทุนเนี่ยมีการเจริญเติบโต แล้วแบบโตขึ้นมากๆ แล้วก็ บริษัท A เนี่ยอยากจะให้บริษัทเนี้ย เติบโตต่อเพราะว่ามองเห็นว่ามันมีศักยภาพแต่ขาดในเรื่องของเงินทุน ก็เลยมีวิธีในการระดมทุนเยอะแยะมากมายครับหนึ่งในนั้นคือการนำเข้าตลาด คำถามถามว่าการที่บริษัท A เนี่ยเอาลูกเข้าตลาด มันจะส่งผลยังไงกับราคาของหุ้น A ครับ ก็คือราคาหุ้นมันจะขึ้นหรือราคาหุ้นมันจะลงคำถามถามมาประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า อันดับแรกเราจะไม่ตอบแล้วกันว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลง ให้เพื่อนๆลองไปคิดต่อเอง แต่ว่าผมจะให้ข้อมูลดังต่อไปนี้แล้วกันนะครับ ต่อจากตัวอย่างที่เรายกมาเมื่อกี้ครับ ตัว A ใหญ่เนี่ย มีลูกอยู่ 4 ตัวก็คือ A เล็ก 1 2 3 4 ปรากฏว่า A ใหญ่มองเห็นศักยภาพของ A เล็ก 4 ว่ามีโอกาสในการที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต ก็ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของตลาดเทรนด์ธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะครับ ปรากฏว่า A4 เนี่ยโอ้ลงทุนสมมุติแล้วกันนะฮะว่าลงทุนเกี่ยวกับรถ EV สมมุตินะ มาเทรนด์ EV มาก่อนเพื่อนเลย แล้วก็โอ้ตอนนี้เนี่ยกำลังมาแล้วก็คนกำลังให้ความสนใจเทรนด์ในอนาคตก็มาแล้วก็น้ำมันโอ้โหค่อนข้างแพงมากเลยนะเราวิจัยธุรกิจตัวนี้แล้วคิดว่าไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัว A4 เนี่ยดำเนินธุรกิจมาประกอบด้วยแบบมีเกิดกำไรมาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่น่าเชื่อถือทีนี้ ก็อยากจะเพิ่มทุน เพราะว่าจะต้องอาศัยการวิจัยและพัฒนานั่นนู่นนี่อีกเยอะแยะ แล้วก็ต้องการที่จะขยายสาขา ทีนี้ในการเพิ่มทุนเนี่ยของธุรกิจ A เล็ก4เนี่ยมันก็ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้หรือการเพิ่มทุนโดยให้ เจ้าของนั่นแหละก็คือตัว A เนี่ยเพิ่มทุนขึ้นมาเอง แต่ว่า A ก็บอกว่าเฮ้ยในเงินสดของ A ที่หมุนอยู่เนี่ยมันก็ ไม่ได้สภาพคล่องดีขนาดนั้น มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการให้นำตัวบริษัทลูกเนี่ยเข้าสู่ตลาดนะครับ ก็คือขายลูกเข้าตลาดให้นักลงทุนให้ Angel Investor ให้นักลงทุนรายใหญ่รายย่อยอะไรก็ตามนะครับ หรือว่าสถาบันกองทุนเนี่ยเข้ามามีสิทธิ์ในการถือหุ้นที่มีโอกาสเติบโตในอนาคต ทีนี้การทำแบบนี้ A เนี่ยบริษัท A ซึ่งเป็นบริษัทแม่จะได้อะไรนะครับ อันดับแรกเลยคือได้เงินไปทำธุรกิจต่อ นะได้เงินมายังไงครับ สมมุตินะฮะว่าตัว A เล็กนะฮะเรียกบริษัท 4 แล้วกันนะฮะบริษัท 4 เนี่ยสมมุติว่าลงทุนมาทั้งหมดเลยนะ ทั้ง R&D นั่นนู่นนี่นะครับเขาใช้เงินลงทุนไป สมมุตินะสมมติอยู่ที่100 ล้านแล้วกัน นะครับ แล้วใน100 ล้านนี่คือเฉพาะเงินลงทุนนะครับนั่นไม่รวมถึงค่าเสียเวลาค่าการจัดการค่าเรื่องของการคิดการพัฒนานั่นนู่นนี่ A เนี่ยก็มองแล้วฮะว่าไอ้บริษัท 4 ของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมูลค่านะมันไม่ใช่100 ล้านแต่วันนี้มันมีมูลค่าอยู่ที่ 1,500 ล้าน โดยการคำนวณ PE เข้าไปในอนาคตคิดเลยว่าในอีก10 ปีจะเติบโตเป็นยังไงอีก5 ปีจะเติบโตเป็นยังไงใน3 ปีนี้จะเติบโตยังไงตีมูลค่ามาสมมตินะฮะว่าเป็น 1,500 ล้านเขาก็เอาตัว 1,500 ล้านเนี่ยขายเข้าตลาดสมมุติแล้วกันว่าให้เป็น 1,500 ล้านหุ้นจะได้คิดง่ายๆนะครับก็มีหุ้นอยู่ 1,500 ล้านหุ้น นะ ถ้า A เนี่ยบริษัท A ยังคงอยากจะถือหุ้นใหญ่อยู่สมมุตินะฮะว่าถือ 1,000 ล้านหุ้นแล้วกัน ถือ 1,000 ล้านหุ้น นั่นหมายความว่า ถ้าขายเข้าสู่ตลาดแล้วเขาขาย500 ล้านหุ้นตัวนี้ออกไปเขาก็จะได้เงิน500 ล้านนี้ออกมา รู้ไหมครับเราลองย้อนกลับไปดูนะครับต้นทุนที่เขาลงทุนอยู่เนี่ยคือ100 ล้านแต่พอเข้าตลาดปุ๊บเนี่ยตัวธุรกิจกลายเป็น 1,500 ล้านนะครับพร้อมด้วย500 ล้านที่เป็นเงินสดเพิ่มขึ้นมา A ได้อะไร A ได้เงินสดมาลงทุน A ได้มูลค่าบริษัทที่เพิ่มขึ้นมาเห็นอย่างประจักษ์ด้วยสายตาเลยว่าตัวเนี้ยตอนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่พอร์ตของตัวเองที่เคยถืออยู่ เต็มๆเลยอะถืออยู่ 100% นะ 100% มูลค่า100 ล้านแต่พอเข้าตลาดไปแล้วกลายเป็น 1,500 ล้าน ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมนะครับตัวบริษัท A เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น อยู่แล้วนะเพราะอย่างบริษัทลูกสมมุติว่าบริษัท 1นะฮะมีอยู่10 ล้าน บริษัท 2 มี 20 ล้าน บริษัท 3 มี 30 ล้าน บริษัท 4 จาก100 ล้านกลายเป็น 1,500 ล้าน นั่นหมายความว่าด้วยโครงสร้างทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ A จะมี ไซส์ที่ใหญ่ขึ้น อาจจะไม่ได้โดย Market Cap ของ A โดยตรงนะครับ แต่ด้วย หุ้นที่เขาไปถือต้องเรียกว่าสินทรัพย์แล้วกันมูลค่าสินทรัพย์ของตัวบริษัทแม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ราคาหุ้นจะขึ้นหรือจะลงนั้นก็ต้องดูว่านักลงทุนนะที่อยู่ข้างนอกเนี่ย นะครับสามารถที่จะมองเห็นอ่านเกมในอนาคตออกได้หรือเปล่า และจะตี นะเนี่ยโอ้โหมีและสามารถที่จะไปเติบโตในอนาคตได้จริงสมมติว่ามองมูลค่าเขาก็จะให้ตัวพรีเมียมก็จะดันราคาของ A ให้ขึ้นไป ก็โดยภาพรวมนะครับ อันดับแรกเลยคือสภาพคล่องดีขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาเพิ่มทุนเอาไปขยายกิจการ หรืออาจจะเป็นการขายหุ้นบางส่วนเพื่อที่จะเอาเงินสดเข้าสู่กิจการนึกออกไหมไอ้พันล้านที่ยังคงอยู่เนี่ยถ้าเกิดราคาหุ้นเพิ่มขึ้นไปล่ะไม่ใช่ 1 บาทล่ะ ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นไป 2 บาท จากพันล้านก็จะกลายเป็น 2,000 ล้านทันทีนะครับ ก็ตรงนี้ A สามารถที่จะนำหุ้นตรงนี้เนี่ยออกมาขายได้ด้วยนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ A คิดว่ามันเหมาะสมแล้ว เขาต้องการจะลดพอร์ตตรงนี้เพื่อไปเพิ่มบริษัทลูกตัวอื่นขึ้นมาแทนอะไรแบบนี้ครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีหลายบริษัทมากเลยนะครับ ที่กำลังจะ spin-off นะเหมือนในหนังเลยไหม spin-off จากเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมา ในหุ้นเนี่ยก็มีการ spin-off เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าในตัวบริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ยที่เขามีลูกหลาย ๆ ตัว หรืออาจจะมีลูกที่เก่ง ๆ ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทำการ spin-off ลูกเนี่ยเข้าสู่ตลาด ไม่ว่าจะเข้าสู่เซ็ตเข้าสู่ MAI และในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันยังมีตลาด Live Exchange ด้วยนะ ซึ่งเป็นตลาดใหม่ยิ่งกว่าตลาด MAI อีก ตลาด Live Exchange เนี่ย จริงๆ เพื่อนๆ สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ พิมพ์คำว่า Live Exchange มันก็จะขึ้นให้ดูหรือถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในรายการนี้แล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงทีนี้เพื่อนๆก็ต้องไปคิดต่อเองนะครับว่าการที่ทำในลักษณะนี้ออกมา ถ้ามันเกิดผลเสียจริงๆ เขาคงไม่ spin-off ลูก นึกออกไหม มันไม่มีเหตุผลใดๆครับที่จะ spin-off มาแล้วเฮ้ยทำให้ราคาหุ้นต่ำลงทำให้มูลค่าสินทรัพย์ลดลง หรือว่าทำให้สภาพคล่องแย่ลง เขาคงไม่ทำการที่ spin-off ออกมานั่นแสดงว่าจะต้องเกิดแต่ผลดีให้กับบริษัทแม่ ไม่งั้นบริษัทแม่เองจะอนุมัติให้เกิดการ spin-off ทำไมนึกออกไหมครับ โอเค ในคลิปแรกตอนแรกก็เอาไว้เบาๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็ ลองคอมเมนต์มาดูหรือมีคำถามอะไร ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างของคลิปนี้เลยนะครับ เรามาพูดคุยกันเนาะเราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ผม ไม่รู้อะไร เดี๋ยวผมจะไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์และกันสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ e-book การลงทุนในหุ้น e-book DW นะครับ หรือสนใจคอร์ส Forex คอร์สหุ้นมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มปิดช่อง Money Hero Facebook กลุ่มปิดนะครับ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมได้ที่ Line @MoneyHero เช่นกันมีแอดนะฮะแล้วก็ Money Hero ต่อกันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย